ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมจาก Board Band Studio ทุกคนนะครับคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงอัดคลิปตอนตีหนึ่งครึ่งครับผม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ วันที่เราอัดกันตอนนี้นะครับผม ประเด็นคือมันจะใกล้ปีใหม่แล้ว ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากจะหาอะไรทำ นะครับ หาอะไรผลาญ หาเงินให้ผลาญไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตามธีมปีใหม่ ปีใหม่ก็ต้องต้องมีการจับฉลากปีใหม่ใช่ไหมฮะ พี่เทนก็ come up with idea นะครับ ก็คือเป็นคนเสนอไอเดียนี้ขึ้นมาว่า เฮ้ย เราแบบแลกบอร์ดเกมกันไหม อาจจะเป็นเกมที่เรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แลกกัน แบบแบบเกมนี้เราไม่ได้เล่นแล้ว แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราให้คนอื่นเล่นก็ ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็เลยรู้สึกว่า เออ อ่ะ น่าสนใจ เรามาแลกบอร์ดเกมกันดีกว่านะครับ ก็มีกฎเล็กๆน้อยๆว่า เดี๋ยวจะบอร์ดเกมจะราคาประมาณ พันนิดๆ อ่า แลกกันราคาพันนิดๆ เพราะจะได้เป็นเกมที่แบบ range ประมาณเดียวกัน เพราะว่า ในแก๊งเราก็จะเป็นคนเล่นบอร์ดเกมที่หนักประมาณหนึ่งนะครับ ก็อาจจะปาร์ตี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีการแลกกันขนาดนั้น แต่ว่าก็อาจจะเป็นเกมใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ราคาก็ไม่ได้สูงมาก แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนเลยนะว่าแต่ละคนอยากให้อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ในการสุ่มจับฉลากครั้งนี้นะครับ ก็จะมีผู้เข้าร่วมอยู่ด้วยกันหกคนนะครับ ก็มีผม อ่า มีพี่เทน พี่บอลนะครับ มีพี่ฝน พี่บอส แล้วก็เชออ่า หกคน แต่ละคนเนี่ยก็จะได้สุ่มหนึ่งคนนะครับ ชื่อหนึ่งคนไป ผมเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่รู้หมดว่าใครจะส่งอะไรให้ใคร แต่เขาเนี่ยจะไม่รู้ เจ้าตัวเนี่ยจะไม่รู้ว่าใครจะส่งอะไรให้เขา แต่ไอ้แต่เราทำเพื่อให้ทุกคนสามารถ คิดได้ว่า เอ้ย คนเนี้ยเขาอยากส่งเกมอะไรให้เขา เขาใส่อารมณ์อะไรลงไปให้เขานะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มรายชื่อกันว่าใครจะส่งอะไรให้ใครบ้าง แต่ว่า เรายังไม่บอกตอนนี้ เออ เรายังไม่บอกตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแต่ละคนเนี่ย เอ่อ เขาเตรียมเกมอะไรไว้ให้ และ เขาจะส่งให้ใคร แล้วตอนนี้เขาได้รับของ เขาได้รับของจากใคร แล้วเขารู้สึกยังไง เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า รับรองเลยว่า บันเทิง <laughs> ไม่มีหรอกโมเมนต์ซึ้งๆอ่ะ บันเทิงจริงๆ โอ้โห แต่ละคน ดีๆทั้งนั้นอ่ะ ไป ไปดูกันดีกว่าครับว่า งานจับฉลากสุ่มแลกของขวัญบอร์ดเกมครั้งนี้ จะลงเอยอย่างไร ไป
สวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับก็รายชื่อที่ผมจับได้นะครับก็คือน้องเชอร์นะครับ จริงๆตอนแรกเตรียมเกมไปแล้วนะ สามสี่ เกมนะครับที่ที่คิดว่าจะส่ง สามสี่ เกมนี่แหละ แต่พอเราดูรายชื่อเกมที่เชอร์ส่งมาให้แล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่า เกมที่เราเตรียมไว้มันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์ที่น้องจะหยิบมาเล่นบ่อยๆนะ แต่ว่า จุดประสงค์เราอ่ะก็คืออยากให้เกมที่คนได้รับอ่ะรู้สึกว่า ได้มีโอกาสหยิบมาเล่นบ่อยๆจริงๆยิ่งบ่อยแค่ไหนยิ่งดีเลยเราก็เลยนึกออกอยู่เกมหนึ่งครับเกมนี้ชื่อ Drop It นะครับ Drop It อ่าทุกคนก็ที่เคยเล่นก็น่าจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับมันเฮฮาเล่นง่ายประหยัดเวลาเล่นกับใครก็ได้ทุกเพศทุกวัยครอบครัวเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ <laughs> จริงๆจริงๆเกมนี้ยังซื้อมา ได้ประมาณเดือนเดียวเองนะได้เล่นไปครั้งสองครั้งเองแต่ว่า ไม่เป็นไรครับก็ก็ให้น้องเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันครับผมก็เราอยาก อยากอยากให้น้องแบบได้สิ่งดีๆรับปีใหม่จริงๆครับก็ก็สำหรับน้องเชอนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับขอให้เป็นปีที่แบบดีสุดๆของน้องไปเลยนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคเข้าข้างทุกเรื่องความรักการงานการออกแบบเกมอะไรต่างๆนะครับขอให้ รุ่งทุกเรื่องไปเลยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ตรงไหนแสงมันได้วะ เอาเป็นว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม น่าจะได้ยินแหละ ได้เกมแล้วนะคะ โอ๊ย สว่างจังเลย เอาใหม่ ในบ้านแหละ ได้เกมแล้วนะคะ ได้เกมแล้ว มาแบบงงมาก หน้าไม่ได้แต่งด้วย ต้องแกะตรงไหนอะแกะตรงไหนดีอะ แกะตรงนี้เลยแล้วกันแป๊บหนึ่ง สนใจเหรอลูก สนใจเหรอลูก สนใจไหม อ้าวไอ้น่าสนใจแมว อ่ะ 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 ลืมหยิบคัตเตอร์อะไปหยิบคัตเตอร์แป๊บหนึ่ง ไปหยิบคัตเตอร์แป๊บหนึ่ง แกคือเราไม่มีขาตั้งกล้องอะเราเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ขอโทษด้วย แต่ว่าจะกรีดแหละ อุ้ย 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 แหกแม่งเลย อุ้ย ได้หนังสือพิมพ์ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ได้อะไรวะ กล่อง กล่องใหญ่นะ กล่องใหญ่นะ หึ อุ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเกม ดบอีท ทำไมถึงให้ Drop It เราอะคะ Drop It โอ้ยแมวไม่กัดลูก โอเคเดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงอ๋อเมื่อกี้ bubble มันเอาออกยากมาก เราก็เลยขอคัด แต่ว่าอันนี้เกมพี่บอล เราไม่กล้าจับเลยอ่ะเขาดูถนอมของมากเลยอ่ะ เราจะต้องแกะอันนี้ออกอ่ะเราลืมแกะอันนี้ออกอ่ะ เอ้ยมันเป็นมันเป็น อ๋อฉันโง่ไอ้เหี้ย มัน มันเป็นตีนตุ๊กแก ก็นึกว่าเป็นยางรัดเฉยๆอ่ะลองแกะเลยนะคะขอลองแกะเลยนะคะสารภาพว่าไม่รู้จักเกมนี้ ไม่รู้จัก แต่ว่าแค่กล่องอ่ะ มันก็น่าสนใจมากมากเลย แกะไม่ออกอะดูแมว แมวมาสนใจ แมวมาสนใจ อ่ะแกะออกแล้วแกะออกแล้วแกะออกแล้ว แกะออกแล้ว เราไม่รู้จักเกมนี้เลย มันจะเหมือน Tinderbox ไหมอ่ะ ไม่เอา โอ้ โอ้ คือยังไงวะขออ่านแป๊บหนึ่ง แมว แมวแมวแมวมันสนใจมากเลยอะ โอเคเอาเป็นว่า อ๋อ โอเคเราค่อยๆวางนะคะเราต้องถนอมนิดนึงเพราะถนอมมาดีมาก คือเราหย่อนลงไปในนี้เหรอจริงๆแล้วฉันควรจะอ่านรูบุ๊กใช่ไหมอะ แต่ว่า ประทับใจค่ะประทับใจ ก็ขอบคุณพี่บอลมากนะคะสำหรับเกม Drop It ไว้เดี๋ยวจะเล่น แน่นอนเกมน่าเล่นมาก ไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะแล้วก็เกมของเชอจะไปส่งที่ใคร เราก็ไปดูกันต่อแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้พัสดุมาแล้วนะครับ อันนี้ก็รู้รู้เลยนะครับว่าใครเป็นคนส่งมา คนนี้ก็คือ คุณตองนั่นเองนะครับ อ่า โอ้ดีใจมากเพราะว่าดูกล่องใหญ่มาก ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน ฮึบออกละ นั่นก็คือ โอ้มีหลายกล่องด้วยนะครับ มีหลายกล่องด้วย นี่มีหลายกล่องเลย
สวัสดีครับ ผมตองนะครับผม สวัสดีอีกแล้วนะครับ สวัสดีรอบที่ ยี่สิบ ล้านของวันนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ย ก็จะเป็นวันที่เราจะหยิบเกมที่เราเลือกไว้ แล้วก็ไปส่งให้กับคนที่เราได้ไว้นั่นเองนะฮะ รายชื่อที่เราทำการสุ่มไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ ผมไปดูรายชื่อมาแล้วว่าเจ้าของเจ้าตัวเนี่ยเขา มีเกมอะไรแล้วบ้าง และเกมอะไรที่เขายังไม่เคยมีบ้าง และเกมอะไรที่เรามีแล้วสามารถให้เขาได้บ้าง ซึ่งเกมที่เราเลือกไว้วันนี้เนี่ยนะเป็นเกมที่เราชอบ จริงๆอะลังเลว่า ตอนแรกเราลังเลว่าเราจะให้เกมที่เราเล่นแล้วเราไม่ค่อยอิน <laughs> ให้เขาดีไหมเผื่อเขาแบบเอาไปเล่นแล้วเขาอาจจะอินกว่าที่เราเล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่เออเราเอาเหมือนกับเราโยนสิ่งที่เราไม่ชอบให้คนอื่นอะไรเงี้ยเออมันก็มันก็ดูไม่ไม่ fun อะไรใช่ไหมมันก็ดูแบบไม่ไม่ดีนะครับคือเอาพูดก่อนว่าเราเป็นคนหวงของของที่อยู่ในบ้านเราหวงมากเราแทบไม่ค่อยจะอยากแบบเพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ใช่คนประเภทนั้นนะเออไม่ใช่คนดีขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมายความว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบขี้เสียดายมากกว่าเออเป็นคนขี้เสียดายมากกว่าก็เลยตัดสินใจยากเหมือนกันว่าจะเอาเกมอะไรให้ดีแต่ว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งเกมให้เรารู้สึกว่าเราอยากให้เราจะเลือกเกมเกมนี้ซึ่งเป็นเกมที่เราชอบว่ามันเป็นมันเป็นเกมที่เราได้เล่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะสนุกเลยแล้วก็เป็นเกมที่เล่นง่ายแม้ว่า component ก็สวยด้วย component สวยงามมากเล่นง่ายมากราคาก็ไม่ได้แพงมากอยู่ในไรประมาณพันพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าตอนลดราคาอาจจะถึงห้าร้อยด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งคือเกมมัน low-key เกมมัน low-key เขา low-key หมายถึงว่ามันไม่ค่อยมีคนพูดถึงหรืออาจจะพูดถึงแต่น้อยมากหรือคนหลายคนอาจจะไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นแต่ส่วนตัวเราชอบเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่ว่าเราลองพาคนที่เป็นเหมือนแบบ newcomer ของบอร์ดเกมแล้วลองให้เขาเล่นเกมนี้แล้วเขาก็สามารถ enjoy กับมันได้เออก็เลยเหมือนกับเฮ้ยมันก็มันก็ดีนะเนี่ยมันเป็นเกมที่มันเป็นเกมที่ดีหนึ่งเกมที่เรารู้สึกว่าเราดีเลยอีกข้อหนึ่งคือมันเป็นเกมที่เหมือนกับเป็น mechanic ที่ย่อยมาจากเกมใหญ่ทีนึงเนี่ยเราจะให้เกมนี้กับเขาไปแต่ผมไม่รู้ว่าราคามันจะสูงเท่าหรือเปล่าผมก็เลยจะแถมอีกเกมหนึ่งไปด้วยอ่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมเพิ่งซื้อมาและแกะแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ซองการ์ดเลยนะและก็ยังไม่ได้เล่นเลย มันมันเป็นเกมที่เราซื้อเพราะเราเห็น art มันน่ารักดีแล้วพอเราซื้อมาเราก็รู้สึกว่าโอกาสได้เล่นโอกาสได้เล่นคือเมื่อไหร่ มันเป็นเกมที่หาโอกาสได้เล่นยากมากเพราะมันเป็นเกมแนวแบบ real time speed speed หน่อยแต่ art มันสวยมากนะมันน่ารักมากแต่เราแค่รู้สึกโอกาสได้เล่นของเรามันน้อยมากๆเท่านั้นเองก็เลยจะเอาเกมนี้ไปอีกเกมหนึ่งด้วยรวมๆกันก็จะประมาณอยู่ประมาณพันหนึ่งแหละประมาณพันอาจจะไม่อาจจะพันนิดๆหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะมาดูกันว่าผู้รับของผมเนี่ยเขาจะชอบเกมที่ผมเลือกให้เขาหรือเปล่าเนี่ยว่าเกมพวกนี้เนี่ยจะตรงจริตเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูทีละเกมดีกว่านะครับ เกมดูกล่องเล็กก่อนแล้วกัน กล่องเล็กในนั้นก็คือ โอ้เหมือนจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะเออไม่ใช่เป็นเกมนะครับ เกมแรกก็คือเกม Push นะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน น่าจะน่าจะเล่นคล้ายๆอูโน่ไหม ไม่แน่ใจ เกมที่สอง อันนี้เราจะได้เป็น Deck Box มานะครับ ก็คือไม่แน่ใจว่าเป็นเกมอะไร น่าจะเป็นเกมนี้หรือเปล่า ใช่ คือเกม Push นะครับ โอ้ ได้เป็น Deck Box มาด้วย ดีมาก ขอบคุณครับตอง อันนี้ถูกใจมาก นะครับ มาดูกล่องถัดไปนะครับ อุ้ยมีกล่องเล็กอีกอ่ะ โห ลดแลกแจกแถมมาก อะไรกันนะ เห็นเป็นกล่องที่ค่อนข้างมีสีสันนะ เกมนี้คือเกม เอ่อ อ่านว่าอะไรวะ อ๋อ อะไรพันพันพาราไดซ์ป่ะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าอ่านเป็นอะไรอะแต่ว่าเกมข้างในอะ คือยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าตองเคยเล่นหรือยัง นะครับ เฮ้ยแต่เกมเกมเกมดู art แบบน่ารัก น่าสนใจมากเลยครับ ขอบคุณครับเห็นกล่องนี้ก็ชอบนะครับอ่ะคราวนี้มีกล่องใหญ่กล่องนึง อ่ะจริงๆมีโน้ตมาให้ด้วย มีโน้ตมาให้ด้วยนะ อุ้ยขอโทษครับทำกล่องขาดเขาเขียนว่าเกมพวกนี้อาจจะมูลค่าไม่ได้สูงมาก เป็นเกมที่ ตั้งใจคัดจากชั้นนะครับ อ่าตองพูดมา โอ้ เกมนี้ก็คือเกม โซเลเนียครับ โซเลเนียเกมนี้เคยเคยเห็น art นะเกมนี้คือ art มันดูแบบปกกล่องดูสวยมาก แต่ว่ายังไม่เคยเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นยังไง เดี๋ยวขอไปศึกษาอ่าน rulebook ดูก่อนนะครับ ก็สรุปครับได้จากตองมาทั้งหมดสามกล่องนะครับแบบ คิดว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เป็นเกมที่ แบบน่าสนใจทั้งสามเกมเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณตองด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีสุขสมหวังตลอดปีเฮงๆทุกด้านเลยนะครับ ด้านเงิน การเงิน ด้านต่างๆนะครับ ความรัก ครอบครัวนะครับ ขอให้สุขสมหวังครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะฝนฝนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งของขวัญวันปีใหม่ให้กับเพื่อนๆในแก๊ง Board Band Studio ค่ะ และคนที่ฝนจะต้องส่งให้นะคะ นั่นก็คือตองตองนั่นเองค่ะ ตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องส่งให้ตองอ่ะ ตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะเลือกเกมอะไรในบ้านส่งไปให้ คือเหมือนอ่ะแบบ ไม่ใช่เกมในบ้านสิ คือเกมเกมที่เราซื้อมานั่นแหละ เราก็มีสต็อกไว้เราอยากส่งให้เพื่อน ทีแรกจะส่งยูโรให้แต่แบบตองมันก็ไม่ใช่สายยูโรอ่ะ มันจะโอเคไหม แล้วก็ด้วยตัวเกมที่มันเป็น lightweight แบบที่ตองจะต้องชอบอ่ะ ตองมันมีเกือบจะครบทุกเกมอยู่แล้ว ก็เลยเฮ้ยคิดหนักมากว่าส่งอะไรให้มันดีจนอ่ะล่าสุดมันเพิ่งเซลฟี่รูปที่แบบมีชั้นบอร์ดเกมในบ้านมาให้ แล้วก็แบบนั่งดูดูดูไล่ดูซิว่ามีเกมไหนที่ตองยังไม่มีอยู่ จนได้เป็นเกมนี้ขึ้นมาค่ะ นี่ ใช่ และนี่ก็คือเกม Fallout Shelter นะคะ คิดว่าตองน่าต้องชอบเกมนี้ แล้วก็คิดว่าเกมนี้เหมาะกับตองมากๆ เพราะว่ามันมีความเป็น worker placement เป็นยูโรเบาๆ แล้วก็มีการทอยเต๋าเสี่ยงดวงด้วยอ่ะ ขอให้ตองมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ
ไหน สวัสดีครับ
เคอรี่มาส่ง นี่เอามาให้ คือทีแรกกำลังจะชวนอยู่เลยว่า ให้ให้อัดคลิปนี้
อืม
โหแสง
เป็นมุมที่เลือกได้ดีมาก แล้วก็เออ
เออเออ เฮ้ยแสงดีมาก
ครับผม
โอ้โหโคตรแกจ้ามาก คือเอากล่องเกมบังหน้าแล้วนะ เออเออเออ
อ่ะอ่ะเดินขึ้นมาหน่อยอ่ะ
อ่ะเออ ดี สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าเอาเกมมาส่ง
ส่งอันนี้คือจริงๆเรารู้ คือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะจะไม่รู้ว่าใครส่งเกมอะไรให้ใครถูกป่ะแต่เนื่องจากเราเป็นคนสุ่มเราก็จะรู้แล้วว่าใครส่งอะไรให้เรา
อ่าใช่ ใช่
อ่าแต่แค่เราจะไม่รู้ว่าเขาจะส่งอะไรให้เรา อ่า
ได้ ไม่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ได้สุขสันต์วันปีใหม่
แต่นี่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าเรามีเกมนี้แล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้ยไม่มี เราเห็นเราเอ้ยในรูปมันไม่มีไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เฮ้ย
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยว
พี่พี่บอกคือคือประเด็นคือตอนก่อนก่อนอ่านวันนี้อ่านแล้วว่าเนี่ยเช็คแล้วว่าในบ้านตองไม่มีเกมนี้ ล่าสุดมันเพิ่งเซลฟี่รูปที่แบบมีชั้นบอร์ดเกมในบ้านมาให้
เดี๋ยวจะไปส่งส่งรูปไปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วจะซูมให้ดูเลยว่า เนี่ย มีอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งกล่อง
ได้ไหม
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ใช่ไหม ไม่ให้แล้ว
ก็มีแล้ว ใช่เป็นของขวัญวันปีใหม่
อ่า
เขิน
เขินเพราะ
เขินอยู่กับผู้ใจ
อ๋อ นึกว่าเขินเพราะส่งผิด
เฮ้ยเขินเขินเพราะคิดว่าดูดีแล้ว
อ๋อ เขินเพราะคิดว่าดูดีแล้ว
ใช่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วของขวัญวันปีใหม่จากบอลแลบนั่นเอง คือ จะบอกว่าตอนที่รู้ว่าได้ของขวัญจากบอลแลบงงมากว่าแกจะส่งเคอรี่ทำไม คือฝนกับบอลแลบเนี่ย ช่วงนี้คือทำงานด้วยกันบ่อย แล้วก็เจอกันประมาณแบบทุกๆสามวันเจอทีอะแต่ว่ามันยังจะส่งเคอรี่มาให้ นี่ก็คือ size size แบบ ไซส์กล่องของมันไซส์ใหญ่มาก มาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง นะ เปิดได้ละ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย เท่านี้จริงๆเหรอ บอส นายส่งอะไรให้เรา เอ้ย นี่คือ นี่บอสส่งตัวนี้มาให้ Splendor Splendor Marvel นะคะ ด้วยการมีการ์ดมาด้วย บอสบอกว่า คุณรู้จัก strategy game ไหม ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ดี โอ้ยน่ารัก ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป โอ้ยเราจะเป็นตลอดไป เย่ ทูนางตัวดี ใช่นางตัวดีคือฉายาที่เราเรียกกันเองในกลุ่ม ใช่นางนางตัวดีน่ารักมันเฮ้ย ไม่ได้มีกล่องเดียวอันอันนี้ อันนี้คือส่งมาให้แบบเอ้ยจริงปะเนี่ยโฟส แก แก มัน เอ้ยอยากได้ชอบ Control V จริงปะเนี่ย ขอบคุณเจ้าบอสแบบเพื่อนรักนี่คือแบบ spender มีไหมมี นั่นแหละ spender อยู่สักที่หนึ่งแต่แบบ ขอบคุณชอบชอบมาก ได้ขอบคุณครับ ไม่ตาย อืมปิดคลิปไงวะ อึบ
นี่คือกล่อง มีคนส่ง อะไรสักอย่างมาให้ มาแกะดูกันเถอะ นายทศกร รัตนสำรวจเทนนี่ เรามาดูกันเถอะว่าใครให้อะไรมานะ เจ้าเทนให้อะไรมานะ นี่ได้แล้ว เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว เอ้ย <laughs> โอ้ย นี่คือ นี่คือ ทำทะดาม Grim Masquerade นี่ คุณเทนส่ง Grim Masquerade มาให้ผม เดี๋ยวจะต้องไปถามหน่อยแล้วว่าทำไมถึง ส่ง Grim Masquerade มาให้เรา
สวัสดีครับ ผมเทนโทสนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเลือกเกมเกมหนึ่งนะครับ ส่งให้กับคุณบอสบอสแลบบอร์ดเกมนั่นเอง เกมที่ผมเลือกให้เขานะครับก็คือ แตนกล่องนี้เลย Grim Masquerade นะครับสำหรับเกม Grim Masquerade เนี่ยธีมเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นตัวละครจากนิทานกริมเนี่ยไปปาร์ตี้หน้ากากกันแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เกมนี้จะเป็นเกมปาร์ตี้แนว deduction นะครับ ก็เราจะต้องสืบให้ได้ว่าแบบเพื่อนของเรามี character อะไรอยู่ที่แบบคว่ำอยู่ข้างหน้าเขาแล้วก็ต้องซ่อนตัวตนไม่ให้ใครรู้ว่าเราเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวละครอะไรนะครับ เหตุผลที่เลือกเกมนี้ให้กับคุณบอสนะครับ เพราะว่าคุณบอสเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบสวมสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าแม้กระทั่งในรูปโปรไฟล์ของเขา ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ สนุกมากๆเล่นได้ สองถึงห้า คนเลยนะครับ
ตึดึง ตึงตึดึงตึดึง นี่ นี่ ว้าว อุ๊ยนี่อะไรอ่ะ Yesterday มันมีเข็มกัด มีเข็มกัด Yesterday ขอบคุณเทนคุงมากครับ ในการส่ง Grim Masquerade มาให้ เดี๋ยวจะเอาไว้เล่น อุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากครับ เทน บ๊ายบาย
มานี่ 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 พอเราถ่ายคลิปกันดีกว่า ก็คือตัดเอาอีกที ใช่ เดี๋ยวไปตัดเอาอีกที แต่ว่าก็ฝากคนตัดต่อนะคะ ไม่สะดวกถ่ายหน้าตัวเองมากๆ เอาหน้าเชอมาแปะไว้ตรงมุมซ้ายล่างนะ โอเคไหม อันนี้ ของพี่เทนนะคะ ของเชอส่งให้พี่เทน โดย exclusive มาก นี่มาลูกมา นี่มาลูกมา มานี่มาลูกมามานี่อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มอุ้มมันมา อุ้มมันมา อุ้มมันมา วาง นี่อ่ะโอเค มันไม่หมาไม่สน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ่าย ไม่เป็นไร ตองไปตัด <laughs> ตองอยากทำอะไรตองทำเลย เรามีหมาให้ตองหนึ่งตัว นะ และเราจะไม่ส่งไปรษณีย์ค่ะ เราจะส่งแกร็บค่ะ ฝากเซ็นเซอร์ราคาให้ด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการที่เราแลกของขวัญกันนะครับ ก็คือผมได้รับเกมมาจากน้องเชอร์ น้องเชอร์บาร์ยูนิเวอร์สนั่นเอง ซึ่งเกมที่ผมได้นะครับ นี่ อุ้ยกลับหัว เกมนี้นะครับคือ Until Daylight นะครับ เป็น Co-op เกม เล่นได้ สามถึงหก คน เหมือนจะเป็นเกมแบบอารมณ์แบบ Survival อะ ช่วยกันสู้เพื่อที่จะมีชีวิตรอดไปด้วยกัน แบบดูกล่องดูดีมากๆเลยอะ หนักมาก น่าจะมีการ์ดเยอะมากๆ แล้วก็ มี promo ให้ด้วย นี่น่ารักมาก ก็ขอบคุณน้องเชอมากๆเลยนะครับ ที่เลือกเลือกเกมนี้มาให้เพราะรู้สึกว่าแบบ เออธีมธีมมันดูน่าสนใจอ่ะ มันเป็นการแบบเหมือนกับว่าเป็น survival game สู้กับเหมือนจะสู้กับซอมบี้ป่ะ แต่ว่าเป็นแนวเป็น co-op เกม แล้วก็เป็นเล่นใช้เน้นใช้การ์ดเป็นหลัก ก็น่าจะสนุกนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันอีกทีหนึ่ง นะครับ
เอาละครับนี่ก็คือบทสรุปของการแลกของขวัญวันปีใหม่นะครับการสุ่มจับฉลากแลกของขวัญกันนะฮะว่าใครสุ่มให้ใครอะไรของไปนะครับอาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ได้ของไม่คุ้มเลยทำไมคนนี้ได้ของเยอะจังคนนี้ได้ของราคาดีจังคนนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วความคุ้มไม่คุ้มมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยนะบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยเกมนี้เราไม่เคยมีเลยอ่าเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่าแล้วหรือเกมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นเกมที่เราอยากได้มานานแล้วราคาจะไม่ได้แรงมากแต่ว่าพอมันเป็นเกมที่เราอยากได้อยู่แล้วมันก็เป็นความคุ้มของเขาเหมือนกันคุ้มไม่คุ้มไม่ได้อยู่ที่ราคาหรือปริมาณนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า คนที่ได้ใช้มันอะได้ใช้มันได้ รู้สึกยังไงกับมันได้ใช้มันได้อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่าง ได้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่า อันเนี้ยถึงเรียกว่าคุ้ม เพราะฉะนั้นก็อย่าดราม่ากันแล้วกันนะครับสมมติว่าใครได้ของอะไรราคาไม่เท่ากันไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ทุกคนเข้าใจได้อ่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้นะครับก่อนจากกันไปก็อยากจะอวยพรปีใหม่เหมือนกันนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ ได้ส่งของไปให้ฝนฝนแล้วเนาะก็ ขอให้คนรับนะครับอ่ามีแต่ความสุขความเจริญนี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง ไม่มีเรื่องทุกข์ใจเนาะ แล้วก็ผ่านพ้นปัญหาไปได้ทุกๆอย่างเลย แล้วก็สำหรับคนที่ติดตาม Board Band Studio อยู่นะครับ ปีหน้าอย่าลืมนะ เรามีกิจกรรม เรามีคลิปวิดีโอ เรามีอะไรสนุกๆให้คุณดูแน่นอน ตลอดทั้งปีเนาะ คราวนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามมีแต่ความสุขนะครับ ไม่มีความทุกข์ แล้วก็ห่างไกลจากโรคโอไมครอนเนาะ ชีวิต happy ทุกๆวันเลย
ก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ฉลองปีใหม่กันอย่างสนุกสนานแต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดก็ยังมีความรุนแรงอยู่แล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยเพื่อที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
จริงๆหลายๆคนน่าจะพูดกันไปแล้วเรื่องอวยพรว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นขอให้ปลอดภัยจากโควิดโอไมครอนอ่ะผมจะมองอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับผมมองว่าโลกนี้มันไม่เคยใจดีกับเรานะครับมันไม่เคยใจดีกับใครเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคนเดียวที่จะใจดีกับเราก็คือตัวเราเอง บางทีเราควรต้องใจดีกับตัวเราเองบ้างนะครับในหลายๆครั้ง ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะมีโอกาสที่เราจะเจอคนที่ใจดีมอบอะไรบางอย่างให้เราเสมอไปเหมือนกับเรื่องของขวัญที่เราแบบเราใจดีให้คนอื่นคนอื่นอาจจะไม่ได้ใจดีกับเราตอบแทนมาอะไรประมาณนี้มันมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าคนที่จะใจดีกับเราได้จริงๆคือตัวเราเองนะครับโลกมันใจร้ายมากๆเราไม่จำเป็นต้องใจร้ายกับตัวเราเองเพิ่มไปอีกหนึ่งคนเพราะว่าถ้าเราใจร้ายกับตัวเราเองหนึ่งคนเราจะหาคนใจดีบนโลกใบนี้ไม่ได้แล้วบางทีสิ่งที่อยากให้ทำก็คืออาจจะอยากให้เห็นแก่ตัวบ้าง แต่เห็นแก่ตัวในที่นี้ไม่ใช่ในเห็นแก่ตัวในที่ที่จะทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนนะครับแต่เป็นการเห็นแก่ตัวที่บอกว่าเราเห็นแก่ตัวเองในบางสิ่งที่เราคิดว่าเราเราควรต้องเห็นแก่ตัวบ้าง อะไรที่คิดว่ามันเกินไปสำหรับเราเราเห็นแก่ตัวได้ไม่ต้องพยายามแบกทุกอย่างมาไว้เป็นของเราเองก็ได้ จริงๆที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองทำได้นะเราก็จะพยายามทำไปด้วยกันนะครับก็จะพยายามทำเหมือนกันแค่ว่า มันอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ว่า เราเชื่อว่ามันจะทำได้ครับแล้วก็โลกใจร้ายมามากพอแล้ว ขอให้เราเนี่ยครับเป็นคนสุดท้ายที่ได้ใจร้ายกับตัวเอง อย่าเพิ่งรีบใจร้ายกับตัวเองขนาดนั้นนะครับ สู้ๆครับทุกคนหวังว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นะครับไม่ว่าจะโควงโควิดโอไมครอนโออะไรก็ตามเนี่ยอ่ะเอาให้มันผ่านๆไปให้ได้แล้วกันนะครับ หวังว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้านะครับผมก็ ยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง Board Band Studio นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok เลยนะครับผมจะพยายามทำคอนเทนต์ให้ดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะมาอาจจะไม่ได้บ่อยทุกสัปดาห์เหมือนปีที่แล้วนะครับแต่ว่าจะพยายามทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ จะมาให้เท่าที่มาได้อ่าแต่ว่าจะไม่จะไม่ลดคุณภาพลงเด็ดขาดก็จะมาให้ทุกคนได้ รับชมกันเรื่อยๆนะครับก็อย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะครับมันยังมีคอนเทนต์อื่นๆนอกเหนือจากคอนเทนต์คลิปที่ลงใน YouTube เราก็จะมีไปไลฟ์บ้างใน Facebook อ่าพูดคุยเรื่องต่างๆแล้วก็อาจจะเอาไลฟ์จาก Facebook มาลงใน YouTube บ้างสลับกันไปอาจจะมีคอนเทนต์แบบนี้เยอะขึ้นเนื่องจากเวลาที่ ไม่ไม่ <laughs> ไม่ไม่มากขนาดนั้นนะครับอ่ะก็ยังไงก็ยังไงก็อย่าลืม ยังไงก็ฝากช่อง Board Band Studio นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Board Band Studio ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งแจ้งเตือนมาด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่นะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ